มาแล้วค่ะ ราคาชดเชยส่วนต่างมันสำปะหลังงวดที่ เก้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสาม หกสี่ งวดที่ เก้า สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลัง โดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ มาดูราคาเป้าหมายกันเลยค่ะ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ สองบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ หมายเหตุหัวมันสำปะหลังเชื้อสดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีระยะเวลาเก็บเกี่ยว นับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือนนั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลอีกหนึ่งครั้งจากกรมการค้าภายในค่ะ ทางงวดที่สิบมาแล้วกี้จะหยิบมาแจ้งข่าว มารายงานให้พี่ๆน้องๆชาวมันสำปะหลังได้รับทราบนะคะ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย